ฮะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใส่ลงไป
<laughs> อะไรเอาใส่ดึงดูไม่ได้เอาใส่ตรงนี้สักหน่อย
อะไร อันนี้ปี้กู โปยโปย อ่ะ เริ่มก่อนเรามาเริ่มกิจกรรมกันอ่ะเราจะมาร้องเพลงสวัสดีกันก่อนอ่ะ สวัสดีสวัสดี วันนี้เธอเป็นอย่างไร สวัสดีสวัสดี ตัวฉันสบายดีเธอเป็นอย่างไรสตางค์ไม่ทำเลย ทำหน่อยลูก เดี๋ยวแป๊บเดียวทำท่าครั้งเดียวเอาใหม่นะเริ่มใหม่อ่ะสวัสดีสวัสดี วันนี้เธอเป็นอย่างไร สวัสดีสวัสดี ตัวฉันสบายดีเธอเป็นอย่างไร วันนี้สบายดีไหม
จะไปดิ
สบายดีสบายดีนะครับอ้าววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมบัตรภาพเรียงลำดับเหตุการณ์นะครับจะเป็นการฝึกเรียงลำดับเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลังอ่าและเล่าเรื่องจากภาพที่จากที่ได้เรียงจากเริ่มต้นระหว่างทางและ
ไปลุง
ตอนจบนะครับส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหานะครับ อย่างเป็นขั้นตอนนะครับรู้จักการแยกแยะปัญหา และแสดงลำดับขั้นตอนนะครับก่อนของการแก้ปัญหา
อันนี้ไงฝนตกก่อน
อ่ะ เริ่มต้นอ้าวสตางค์จะเอาอะไรก่อน
ฝนตก
เอาฝนตกก่อนโอเค ฝนตกแล้วก็มันจะเป็นเหตุการณ์ที่
พระอาทิตย์ขึ้น
ที่ว่าเกิดลุงกินน้ำนะครูยืมก่อน
เอา
เกิดลุงกินน้ำอ่ะให้เรียงลำดับเหตุการณ์นะครับก่อนที่จะเกิดลุงกินน้ำเอาลุงกินน้ำมาแปะก่อนเลย
อันนี้
เอาลุงกินน้ำมาแปะก่อนปุ๊บอ่ะเริ่มต้นเริ่มต้นคือต้องเป็นอะไร อ่า
เจ็บ
อ่าต้อง
ไอ้
อ่าต้องมีพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะครับแล้วเกิดฝน มันก็เลยจึงกลายเป็น ลุงกินน้ำอ่ะต่อไป อ่ะอันนี้สตางค์เก็บสตางค์ทำได้อ่าโอเคสตางค์ทำได้เก่งมากตบมือ อ่าต่อไปเป็นการเรียงลำดับขวดแก้วที่มี ลูกกวาดอ่าเริ่มจากอันไหนขึ้นก่อน เริ่มจากที่ไม่มีก่อนอ่ะเดี๋ยวครูเรียงลำดับให้เริ่มจากที่ไม่มีแล้วก็เริ่มจากน้อยไปหามาก
อ่ะ
ตรงไหน ใช่ไหม อ๋อ ใช่หรือเปล่าใช่ไหมอ่ะปันปันติดครับตรงไหนครับ โอเคถูกต้องตบมือ อันนี้ให้ปัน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 ตอบคนสุดท้ายได้ อ่ะโอเคปันปันเก็บไว้อ่ะเริ่มจากไข่ไก่ทีเนี้ย
อะไข่ไก่
อืมไข่ไก่มันก็เริ่มจากไข่ไก่ อ่ะติดติดอันดับหนึ่งเลยไข่ไก่ติดอันดับแรกก่อนเลยสตางค์ ติดอันดับแรกไหนอันดับแรกติดตรงไง
นี่ไง
นี่ไงไปแปะเอาไปแปะอะไรใต้โต๊ะนี่มาแปะเลยนี่ตรงนี้ นะแปะเลยเออแปะไข่ไก่ปุ๊บ
จับ
ต่อไปเป็นอะไร ต่อไปเป็นอะไร
ลูกเจี๊ยบ
ไม่ใช่ต้องต้องเป็นอันนี้ป่ะใช่ไหมปันปัน
มันก็คือลูกเจี๊ยบ
เออ มันต้อง
ลูกเจี๊ยบอยู่นานั้นแหม
ลูกเจี๊ยบก็ต้องออกจนสุดท้ายสิใช่ไหมลูกเจี๊ยบต้องออกเป็นสุดท้ายออกเป็นคนสุดท้ายเออนั่นแหละมาถูกต้อง
ไม่เยอะ
ถูกต้องนะครับอ่ะ ต่อไป เนี่ยพอเป็นลูกเจี๊ยบแล้ว อ่ะมันก็ต้องเริ่มจากอะไร
ดิน
ดินอะไรเหรอ <laughs> นี่ เป็นรังนก
รังนก
อ่ารังนกอันดับแรกแม่แม่นกทำรังนกขึ้นมาอันดับแรกแป๊บ ต่อไปจะเป็นตัวหรือเป็นไข่
เป็นไข่
อ่าเป็นไข่ก่อนใช่ไหม
อันนี้ไข่สี
เออไข่สีอะไร ไข่สีอะไรลูกนกไข่สีอะไรนะ น่ากลัวจังวะ <laughs> ไข่นก
สีฟ้า
เออไข่นกสีฟ้าน่ากลัวจังเลยเอามาแปะมาที่สองไข่นก อ่าแล้วปันปันแปะ
ไอ
พอเป็นไข่นกเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเป็น
จุ้ง
เป็นตัว อ๋อเป็นตัวเก่งมากตบมืออ่ะ
ตึง ตึง
ทีนี้เป็นวัฏจักรผีเสื้ออ่ะติดไปปันปันหยิบผีเสื้อมา
ผีเสื้อก็อยู่แน่สิคะ
เออผีเสื้อผีเสื้อ ไหนผีเสื้อ
เอ้ยฝนตก มี
อ่ะผีเสื้อมานี่ผีเสื้อ
อ๋อ
ก่อนที่จะเป็นผีเสื้อมันต้องเป็นอะไรก่อน
เอ้ย ดักแด้
หืม
ดักแด้หนอนก่อน
มันต้องมันต้องเป็น หนอน
หนอน
ใช่ไหม
ใช่
เป็นเป็นหนอนก่อน
หนอน
พอเป็นหนอนแล้วเป็น
ดักแด้
เป็นดักแด้เอาแปะดักแด้ก่อนเลย ใช่ไหมเอากลับหัวด้วยเอา
โอ้ยเอากูเรียกกับหัวกับด้าน
อ่า เอาปันปันเป็นดักแด้แล้วก็เป็น เอาหนอนมาแปะ
หนอน
สตางค์เอาหนอนมาแปะเอาหนอนมาแปะ เออเอาหนอนมาแปะปุ๊บอันนี้เป็นอะไรนี่
ผีเสื้อ
ผีเสื้ออ่ะพอมันเป็นหนอนใช่ไหม ก็เป็นดักแด้
แด้
แล้วก็มาเป็น
ผีเสื้อ
ผีเสื้อเก่งมาก very good อ่า ต่อไปเหตุการณ์ฝนตกเหตุการณ์สุดท้าย
นั่นไงฝนตก
ของวันนี้นี่ฝนตกนะตรงนี้เอาตรงนี้เอา ฝนตกมันต้องเกิดมาจากอะไร
ใส่ลุง
ไม่ใส่ลุงอะไรมันต้องเกิดมาจาก เกิดมาจากอะไรฝนตกอ่ะ
ฟ้า
เออเกิดมาจากก้อนเมฆ
ก็ไม่
อ้าวก้อนเมฆปุ๊บพอก้อนเมฆ มีแล้วมันเป็นเมฆสีอะไร
สีขาว สีขาว
แล้วก่อนที่ฝนจะตกเป็นเมฆสี ก่อนฝนสิตกเมฆสีหยัง
สีขาว
สีขาวยังเป็นสีดำอืม
นี่สีดำสีดำปึ๊บปึ๊บ
นี่สีดำ อ่ะเอาเมฆมาแปะปุ๊บอ่าอันนี้ก็จะเป็นเมฆสีขาวก่อนใช่ไหมเป็นเมฆสีขาวเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นเมฆสีดำแล้วเกิดเป็น
จำ ใช่ จาก ฝน
ฝน เก่งมากนะครับอ่ากิจกรรมนี้ก็เออก็เรียงแล้วไง
เอ้ยลูกเกียบ
เอออันนี้ก็เรียงแล้วไง
เฮ้
เออกิจกรรมนี้นะครับจะสอนเรื่องเกี่ยวกับขบวนการแยกแยะนะครับเป็นลำดับขั้นตอนนะครับเพื่อที่จะให้เด็กๆได้แก้ปัญหานะครับว่าปัญหาอันใดควรแก้อันไหนก่อนอันไหนสำคัญก่อนอันใดอันใดขึ้นต้นอันใดอันใดตามทีหลังนะครับอ่ะขอขอบคุณนะครับอ่ะสวัสดีครับ
วาย
อัดบอลวิดีโอสอบมากบักคัก
โอ้ย